เรามีคณะกรรมการจับเวลา เอาสีเขียวจับมือเลยครับเตรียมตัว สีเขียวพร้อมไหมครับ สีเขียวพร้อมไหมฮะ
กองเชียร์พร้อมไหมคะ
เตรียมตัว ระวัง เฮ้ย
เอาใหม่
เอาใหม่
ต้นก่อน
เดี๋ยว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 ต้นต้นต้นเดี๋ยวเดี๋ยวต้นเมื่อกี้ต้น ต้นไปอยู่นู่นเลย ต้นไปอยู่ท้าย
เฮ้ยให้น้องเขาตื่นเต้นออกสื่อเยอะ
นี่เมื่อกี้เขาก็ทำให้ดูไปไหนมา เอาเอาเอาของตัวเองก่อนเอาของตัวเองก่อนนะ
โอเค
โอเค เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนไหมเปลี่ยนหัวหน้าทีมไหม นะครับเขาเก็ตแล้วครับ เขาเก็ตแล้ว
โอเคนะคะเตรียมตัว
ระวัง เอาเอาเชียร์โอ้โหเร็วมากครับเร็วมากสีเขียวมืออย่าหลุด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 กระโดดกระโดดกระโดดเอาเอาล็อกล็อกล็อกเอาเอามืออย่าหลุดมืออย่าหลุด
มือห้ามหลุดออกจากกันนะคะ
เอามือมือมือโอ้โห เป็นไงฮะคณะกรรมการ จับเวลาเป็นไง
โอเค
ยี่สิบเอ็ดวิโอ้ สีเขียวสีเขียว
เดี๋ยวยี่สิบเอ็ดวินาทียี่สิบหนึ่ง สีชมพู
ชมพู สีชมพู
เดี๋ยวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเหลือสองท่านค่ะ
สองท่านนะ อันนี้บอกว่าสีชมพูเนี่ยส่งตัวแทนมาแล้วนี่เราคัดมาจากบนรถเลยนะ นี่คัดมาแล้วนะ นี่คัดเลยนะ
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
สีชมพูพร้อมนะพร้อมนะครับพร้อมนะครับ สิ้นเสียงนกหวีดจัดไปเลยทำไม่ได้ทำไม่ไหวนะครับเตรียมตัว
เดี๋ยวกันนะคะแป๊บหนึ่งกติกาอีกหนึ่งรอบมือห้ามหลุด
นับ ฮะ ว่า เฮ้ยหลุดหลุดผมตัดคะแนนนะตัดนะมีการตัดคะแนนเกิดขึ้นเลยนะ
เออโอเคได้ได้
สีชมพูนะครับ ความหวังอยู่ที่คุณ
อะไรอ่ะ
อะไรฮะ
เป็นอะไรคุณพี่ โอเคนะโอเค
หนึ่ง สอง
เริ่มค่ะชมพูเชียร์หน่อย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาเตะไปแล้วโอ้เร็วเลยนะเร็ว เร็วนะเร็วนะครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเร็วนะเร็วเร็วเร็วนี้เร็วนี้เร็วนี้เร็ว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  รู้สึกทำยุติธรรมอะไรอ่ะ
แปดวิคนสุดท้ายเนี่ยจะ
ไม่ทำอ๋อ
กดดันกดดัน
อ๋ออ๋อเอาตามไปเหรอ
สี่สิบกดดันท้ายนะ
เขาต้องเอาตามไปเหรอ อันนี้ตัวอย่างดิ
กดดันนะคนสุดท้ายจะบอก
ว่า ตาม
คนแรกนะ
โอเคค่ะ
ต่อไปสีอะไร
สีส้ม
สีคุณเนี่ยอ้าวสีสีส้มเหรอ มา
เขาสิบแปดนะคะสีส้มค่ะเราต้องสิบเจ็ดนะคะชนะเลย และเราก็สิบหกชนะเลย
เอาตัวสั้นสุดท้ายตัวยาวไม่ต้องออกมานะ
เรารู้เคล็ดเขาแล้วนะว่าเราต้องเอาตัวเล็ก
คุณดู เออนี่บอกไอ้ไอ้ตัวยาวไม่ต้องออกไปตัวยาวไม่ต้องออกไป
ๆนี่รักเพื่อนมากเพื่อนแกยาวไม่ต้องไปสั้นออกมา
เออ นี่ครับนี่คือสีส้มนะอ่า โอ้โหนี่คือสมหน้าคนตัวสั้น
อีกสองท่านค่ะสีส้มค่ะ
ไอ้สองนะ เออมีใครสั้นกว่านี้ไหมฮะ
มี กำลังดีค่ะ
ไหนโอ้นี่อย่างสั้นเลยเนี่ย โอ้ ชาวบ้านผมเขาเรียกว่า
ความรักแฟนคลับมอง
ว่าเดี๋ยวแข่งอย่างนี้แล้ว ยังนู่นเลย ดูไม่เอาไปนู่นเลย
อินตาเลย
คนเดียว พูดเอาของคุณพอชาวบ้านยังยุ่ง รักแฟนคลับสุดๆเลย
ไม่เอา
เอา
ไม่ไรละ
เอาละเตรียมตัว เอาตัวเองพอตัวเองพอ ไปแล้วไปแล้วครับ ยังไปครับ โอ้โหไวมาก ไวมาก ไวมาก แล้วก็ โอ้โหยี่สิบห้าวินะฮะ ทำเรื่อง สิบห้าวิครับ มันจะได้ไงอ่ะ สิบห้าวิอ่ะ
และเราลำดับใหญ่ก็อยู่ที่นี้ ตอนนี้ถ้าเรา